สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคริสต์มาสมาเล่าสู่ฟังนะคะ เป็นเรื่องของปฏิทินแอดเวนต์ ซึ่งในอดีตนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญสำหรับเด็กเยอรมัน หรือเด็กในพื้นที่ประเทศอื่นที่ใช้ภาษาเยอรมันนะคะ อย่างเช่นออสเตรียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่าในปัจจุบันปฏิทินนี้มีการแพร่หลายไปในหลายประเทศแล้ว ตามประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ปฏิทินนี้มีหลายรูปแบบ แบบที่หลายคนรู้จักกันดีคือ แบบที่ด้านนอกเป็นกระดาษแข็งรูปสี่เหลี่ยม ประกอบไปด้วยตัวเลข1ถึง24 ตัวเลขแต่ละตัวจะถูกพิมพ์อยู่ในกรอบปรุเล็กๆ ซึ่งเราจะเรียกกรอบนี้ว่าหน้าต่าง ด้านในของหน้าต่างที่เห็นจะเป็นช็อกโกแลตรูปทรงต่างๆที่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส อย่างเช่นเป็นรูปดาว รูปซานตาคลอส รูปต้นคริสต์มาส เป็นต้นนะคะ ช็อกโกแลตนี้จะถูกวางไว้ในแผ่นพลาสติกอีกที ผู้ปกครองจะแขวนปฏิทินนี้ไว้ที่ผนังบ้าน เด็กจะเปิดช่องหน้าต่างนี้วันละครั้ง คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 24 ธันวาคม พอถึงหน้าต่างสุดท้าย คือเลข 24 หมายถึงเป็นเวลาที่จะได้ฉลองคริสต์มาสกันแล้ว ถือได้ว่าปฏิทินนี้เสมือนเป็นการนับถอยหลังสู่การเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสก็ว่าได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าปฏิทินนี้มีหลายรูปแบบ หลายขนาด และในปัจจุบันไม่จำกัดเฉพาะในวงเด็กเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นช็อกโกแลตเสมอไปค่ะ ถ้าซื้อตามร้านค้าราคาก็จะแตกต่างกันไป
Hansa Rostocker
และแต่สิ่งของที่อยู่ในหน้าต่าง
bisschen wilder damals das Ganze.
หรือจะทำเองแบบงานฝีมือก็ทำได้นะคะ
Sich auch auf der Trainerbank durchaus
แต่ว่าถึงแม้จะมีหลายรูปแบบ
Zenkovic schon
สิ่งสำคัญก็คือการระบุตัวเลข 1 ถึง 24 ซึ่งเป็นการตระหนักถึงจำนวนวันที่เหลืออยู่ที่จะได้ฉลองคริสต์มาสกัน นี่เป็นด้านหลังของปฏิทินแบบนี้นะคะ จะมองเห็นชัดเลยว่าช็อกโกแลตข้างในมีรูปร่างแบบไหนบ้าง ส่วนรูปภาพที่ยังเป็นสีขาวและดำอยู่นั้น ก็สำหรับนำมาระบายสีทำให้เด็กสนุกสนานไปได้อีกนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนช่วยกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ